สวัสดีทุกทุกท่านครับ วันนี้นะครับเนื้อหาอาจจะ พูดเร็วนิดหนึ่งนะครับ จะพูดถึงเรื่องการใช้สื่อ One Click ในการเข้าไป ซ่อมเกี่ยวกับ เส้นทางของการชาร์จไฟนะครับ ซึ่งก็จะพูดกันในเรื่องของ รุ่นที่ สูงขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ iPhone X หรือว่าเป็นรุ่นที่เป็นบอร์ดสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่อยู่ใน รุ่นที่สูง แต่ว่าเป็นบอร์ดชั้นเดียวคือ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะฮะก็เราก็จะกล่าวถึงรุ่นนี้ด้วยนะครับ เริ่มที่ iPhone รุ่นแรกก่อนนะครับ iPhone X จะมี สอง เวอร์ชันนะครับ Qualcomm แล้วก็ Intel ขอพูดเวอร์ชัน Qualcomm นะครับ เมื่อเข้ามาใน One Click เนี่ยฮะที่ปุ่ม Other เนี่ยนะครับ จะมีหัวข้อที่เป็นไฟที่ชื่อ พี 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 Bus นะครับ พี พี วี Bus อี เจ็ดสิบห้า เส้นนี้นะฮะก็จะเป็นชื่อเอ่อชื่อของวงจรชาร์จ นะครับ ซึ่งในในสื่อ One Click นะครับนะความหมายคือคลิกเดียวนะฮะก็จะวิ่งเข้าไปถึงจุดหมายปลายทาง และก็ จะมีการกำหนดแถบเส้นต่างๆ ตามวงจรที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการชาร์จ หรือการเสียบสาย Lightning นะบริเวณด้านล่างของ Dockflex แน่นอนนะฮะเส้นทางเหล่านี้เนี่ย เมื่อมีการเสียบชาร์จจะต้องผ่านสาย Dockflex อันนี้เราพูดถึงการชาร์จแบบชาร์จปกตินะครับ ไม่ใช่ชาร์จแบบ Wireless Charge นะฮะ อ่ะโอเค เมื่อเรามีการเสียบชาร์จเนี่ยครับไฟเนี่ย ก็จะวิ่งเข้าไปใน ตามเส้นแถบที่ทำไว้คือ ไอ ซี ที่ชื่อ Tigris สอง ซึ่ง ไอ ซี Tigris สอง นะครับ จะ อยู่ใน iPhone X นะกับ เอ็กซ์ เอส เอ่อ X นะครับ X X แล้วก็พวก iPhone แปด พวกนี้จะใช้ Tigris สอง อยู่ นะ ขณะเดียวกันนะครับ เมื่อมีการเสียบชาร์จเนี่ยจะมีเงื่อนไขของการ ส่งแรงดันไฟต่อไปนะ ยังตัว วงจรที่เรียกว่า วงจรแบ่งแรงดันไฟนะครับ หรือ R divider ซึ่งตรงนี้จะ ผมจะทำกรอบ ล้อมไว้นะครับกรอบเป็นเส้นประสีขาวเกี่ยวกับวงจรแบ่งแรงดันไฟ ซึ่งจะมี R สอง ตัวนะ R สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลโอห์มกับ R ห้าสิบ เค โอห์มนะครับ การแบ่งแรงดันไฟเนี่ยนะฮะ ก็จะมีประโยชน์คือการนำแรงดันไฟที่ได้ค่าที่ต่ำโดยประมาณ สี่ โวลต์นะ ศูนย์จุดสี่ โวลต์นะครับ มายัง ไอ ซี ที่ชื่อ ยู เอส บี Power Delivery แต่ทีนี้เงื่อนไขมีอยู่นิดนึงนะครับว่า แน่นอนเราจำไม่ได้อยู่แล้วนะครับว่าในเส้นทางต่างๆเนี่ยมีการอนุกรมด้วยอุปกรณ์หรือเปล่า หรือว่า มีการคั่นด้วยอุปกรณ์บางตัวหรือเปล่าอย่างเนี้ยนะฮะมีการอนุกรมหรือมี R Series ค่า สิบ โอห์มคั่นอยู่ ซึ่ง ตั้งแต่รุ่น iPhone หลัง iPhone X ขึ้นไปเนี่ยจะไม่มี R อนุกรมแล้วไฟจะวิ่งเข้ามาในวงจรแบ่งแรงดันไฟเลย จาก ไอ ซี Tigris หรือ ไอ ซี ที่ชื่อเอ่อ Hydra เลยอ่าทานโทษจาก ไอ ซี Tigris หรือ ไอ ซี Yangtze เลยนะเดี๋ยวเราเราจะรู้จัก ไอ ซี Yangtze เพิ่มขึ้นอ่ะทีนี้นะมีการส่งไฟต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนนะ ไอ ซี ที่มีความสำคัญคือ ไอ ซี Hydra ซึ่ง ไอ ซี Hydra เนี่ยจะถูกนำมาใช้งานแทน ไอ ซี ที่ชื่อ TriStar นะครับ ไอ ซี Hydra เนี่ยจะเป็น ไอ ซี ที่ควบคุมการชาร์จไฟด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ไอ ซี Hydra เนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะจะมีไฟที่มาจากวงจร Step Down Regulator หรือว่าวงจร Buck Synchronous นะครับหรือวงจร Step Down Converter ซึ่งก็จะทำหน้าที่ผลิตไฟกระแสสูงนะฮะผลิตไฟกระแสสูงจ่ายให้กับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ Hydra ตัวนี้เพื่ออะไรครับเพื่อควบคุมการ detect หรือการสลับด้านชาร์จนะถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะครับจะใช้ไฟจาก ไอ ซี Power โดยตรง แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องใช้กระแสสูงขึ้นในการเข้าไปควบคุมวงจร detect จึงจำเป็นต้องมี ไอ ซี Step Down ภายนอกนะอันนี้คือ ไอ ซี Step Down ภายนอกนะความซับซ้อนของวงจรเนี่ยฮะแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน ซึ่งแน่นอนเราจำไม่ได้อยู่แล้วนะประโยชน์ของ One Click คือคลิกเดียววิ่งเข้าไปในจุดหมายปลายทางเลย แต่ถ้าเราใช้สื่ออื่นๆนะเช่นสื่อของจีนดีดีมากๆควรจะมีด้วยนะครับพวก แซด เอ็กซ์ ดับเบิลยู Sinji เอ่อ เจ ซี ไอ ดี หรือ Nusantara อะไรพวกนี้นะพวกนี้ดีดีจริงๆนะครับ แต่ว่าบางทีอันนี้เนาะบางสื่อนะครับ เราต้องคลิกหลาย ๆ ครั้งกว่าจะได้จุดหมายปลายทางที่เป็นภาพแบบนี้นะฮะและทุก ๆ เส้นทางนะครับ เราประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะหนึ่งมีมีแน่นอนแหละครับ คือมีไดอะแกรมนะประกอบเส้นทางไดอะแกรมนี้ก็จะตรงกับแถบสีในภาพบอร์ดนะแถบสีในภาพบอร์ดเป็นแถบสีแบบไหนสีอะไรในวงในไดอะแกรมก็จะมีแถบสีให้นะฮะแล้วก็ยังประกอบด้วยวงจรนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะวงจรเนี่ยก็จะตรงกับแถบสี แล้ววงจรนะเราก็คัดเส้นทางเฉพาะวงจรชาร์จมาอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เอาเส้นทางที่ไม่เกี่ยวข้องมามารวมกัน เพราะฉะนั้นเส้นทางไหนที่มีวงจรชาร์จเข้ามานะเราก็จะคัดเฉพาะวงจรชาร์จอย่างเดียวนะครับ แถบสีเหล่านี้ก็จะตรงกันกับแถบสีในจุดวัดไฟใน One Click แล้วก็ในไดแกรมอ่ะอันนี้คือ iPhone X นะครับ เดี๋ยวขอข้ามไป iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะฮะ ซึ่ง iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจะเป็นบอร์ดชั้นเดียว แต่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ จะอยู่ในตระกูลของ iPhone เอ็กซ์ เอส แล้วก็ เอ็กซ์ เอส Max นะครับอ่ะก็จะคลิกเข้ามาที่ Other แล้วก็คลิกเข้ามาที่เส้นทางของวงจรชาร์จ อันนี้นะฮะเราเอ่อผมก็เริ่มต้นตั้งแต่อะไรฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของ Dogflex นะครับ เวลาเราเสียบชาร์จไฟจะวิ่งผ่าน Dogflex ตรงเส้นทางนี้นะฮะ แล้ววิ่งเข้าไปในวงจรอ่ะก็มีชื่อมีตัว รายละเอียดบอกไว้นะครับ ว่าวิ่งเข้าไปในขาไหนผ่านเส้นทางไหน แล้วก็มีการส่งไฟออกมาไฟนี้โดยประมาณ ห้า โวลต์นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราเสียบชาร์จครั้งแรกนะ ไอ ซี ตัวนี้ถูกเปลี่ยนจาก ไอ ซี Tigris สอง มาเป็น Yangtze แล้ว ก็เปลี่ยนมาเป็น ไอ ซี Yangtze แล้วนะครับ แน่นอนนะฮะไฟนี้จะต้องถูกส่งเข้ามาใน ไอ ซี ที่ชื่อ ส่วนหนึ่งนะฮะแบ่งแบ่งไฟมาที่ ไอ ซี ที่ชื่อ Hydra อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็วิ่งเข้ามาใน ไอ ซี เอ่อในวงจรแบ่งแรงดันไฟหรือ R divider นะครับ วงจรแบ่งแรงดันไฟจะมี R สอง ตัว ตัวหนึ่งจะเป็นค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เค โอห์ม อีกตัวหนึ่งจะเป็นค่า ห้าสิบ เค โอห์ม ซึ่งไฟที่ผ่านวงจรแบ่งแรงดันไฟเนี่ยจาก ห้า โวลต์จะลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสี่ โวลต์ นะครับ แน่นอนถ้าถ้ากระบวนการชาร์จผ่านตรงจุดนี้ได้นะครับ ไฟเส้นนี้จะวิ่งเข้ามาใน ไอ ซี ที่ชื่อ ยู เอส บี Power Delivery และ ยู เอส บี Power Delivery เนี่ยจะส่งคำสั่งนะครับจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลส่งไปใน ไอ ซี ที่ชื่อ Hydra นะครับอ่า ไอ ซี Hydra นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็น ไอ ซี ที่ชื่อ TriStar นะฮะ พอมาเป็นรุ่นสูงๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น Hydra แล้วนะ ทีนี้นะ ไอ ซี Hydra เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง ควบคุมการชาร์จ ส่งคำสั่งเปิดเครื่องเองเมื่อมีการเสียบชาร์จในครั้งแรก รวมทั้งมีการส่งเงื่อนไขการ sync iTunes นะฮะส่งผ่านข้อมูลต่างๆ รวมทั้งการแปลงสัญญาณเสียงผ่านชุดหูฟังที่เป็นสาย Lightning ด้วย อะไรต่างๆ เหล่านี้มากมายนะครับ ประโยชน์ของ Hydra ทีนี้เวลาเราเสียบสายชาร์จเนี่ยนะครับมันมีการสลับด้านได้หรือเสียบสาย Lightning นะ sync iTunes สลับด้านการเสียบได้เนี่ยแน่นอนมันจะต้องมีวงจร detect การสลับเสียบ หรือว่าตรวจสอบว่ามีการสลับเสียบการชาร์จ หรือ sync iTunes ด้านไหน เพราะฉะนั้นนะฮะวงจร detect เนี่ยจำเป็นต้องมีไฟเลี้ยง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะทำหน้าที่จ่ายไฟเลี้ยงวงจร detect ต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีการจ่ายกระแสสูงมากๆ ก็คือ ไอ ซี ที่ชื่อ Gecko นะครับตัวนี้วงจรนี้นะจะผ่าน L ตัวใหญ่พวกนี้เราเรียกเส้นทางของ ไอ ซี เราชุดนี้ว่า Step Down Regulator หรือ Boost Synchronous Buck นะครับ Not Buck ถ้า Boost นี่เป็น Step Step Up นะฮะ Buck จะเป็น Step Down Step Down Synchronous นะครับอ่ะผ่านวงจรชุดนี้ไฟที่จ่ายออกมาจะใช้ชื่อ พี พี วี พี พี เอ ซี ซี วี เอ อาร์ ซึ่งไฟเนี่ยจะเข้ามาใน ไอ ซี Hydra และ ไอ ซี Hydra เนี่ยนะครับเมื่อไฟเข้ามาเนี่ยมันจะทำหน้าที่จ่ายไฟไปเลี้ยงวงจร Detect หรือตรวจสอบกระบวนการสลับด้านชาร์จ หรือสลับด้านของสาย Lightning นั่นเองอ่ะอันนี้คือเงื่อนไขของวงจรชาร์จต่างๆเนาะแล้วก็มี ไอ ซี เอ่อ power นะครับ ไอ ซี power ทำหน้าที่ detect กระบวนการเสียบชาร์จด้วย หรืออทำหน้าที่ reset เมื่อมีการเริ่มการเสียบชาร์จครั้งใหม่ อ่ะโอเค อันนี้คือ ไอ ซี เอ่อ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ทีนี้ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจะมีโครงสร้างคล้ายกันกับ เอ็กซ์ เอส นะครับ เพียงแต่ว่า เอ็กซ์ เอส นะฮะมันเป็นบอร์ด สอง ชั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการดูบอร์ด สอง ชั้นจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะฮะจะต้องดูเงื่อนไขของตำแหน่งของ interposer หรือรอยต่อของบอร์ดนะครับสองจะต้องดูตำแหน่งของบริเวณที่มีคำว่า outside board นะครับ ถ้าในวงจรมีเนี่ยผมจะกำกับไว้เลยนะฮะว่าเส้นทางนี้มีตำแหน่งจุด test point อยู่ที่ outside board ตรงบริเวณนี้นะแต่ละรุ่นอาจจะมีตำแหน่งไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะฮะทุกๆ วงจรเนี่ยนะครับทุกๆ เส้นทางของวงจรชาร์จ เราก็จะมีเนี่ยแบบนี้ครับ เส้นตั้งแต่การเสียบชาร์จในครั้งแรกผ่าน connector นะแล้วก็แถบสีต่างๆ วิ่งเข้าไปในจุดต่างๆนะครับ อย่างละเอียดนะแล้วก็พวกวงจรแบ่งแรงดันไฟต้องมีนะฮะวงจรแบ่งแรงดันไฟพวกนี้ก็ต้องมีนะฮะจุดที่เป็นวงจรแบ่งแรงดันไฟ ผมก็จะล้อมกรอบไว้แล้วบอกค่า R ค่าความต้านทาน ค่าแรงดันไฟเฉลี่ยที่ผ่านวงจรของ R divider หรือวงจรแบ่งแรงดันไฟวิ่งเข้าไปใน ไอ ซี ตัวไหนนะอ่าแล้วที่สำคัญเลยนะครับนะก็มีไดแกรมประกอบนะครับไดแกรมนี้เหมือนเหมือนกับการมองมุมสูงนะช่วยให้เราสามารถที่จะมองเห็นเส้นทางต่างๆ ตามแถบสีเลยนะฮะจากเนี้ยจาก connector วิ่งเข้ามาใน ไอ ซี Yangtze จาก ไอ ซี Yangtze นะวิ่งเข้าไปใน R divider นะวิ่งเข้าไปใน ไอ ซี Hydra จาก R divider เมื่อผ่านกระบวนการแบ่งแรงดันไฟวิ่งไปไหนต่อนะครับมี ไอ ซี อะไรควบคุมวงจร Gecko นะอันนี้จะเป็นวงจร step step down นะ step down regulator หรือ buck converter พวกนี้นะครับจ่ายให้กับ ไอ ซี Hydra เพื่อควบคุมการ detect การเสียบชาร์จไฟนะวงจรนี้จะเป็นวงจรกระแสสูง แรงดันไฟเข้าเข้ามากออกน้อยกระแสสูงนะครับไฟที่ไปเลี้ยงวงจร Gecko ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าต้องมาจาก วี ซี ซี main วี ดี ดี main แล้วก็ วี ดี ดี boost เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขหลักเลย เพราะฉะนั้นอ่าเนี่ยเห็นไหมผมก็จะมีรายละเอียดบอกว่าตรงนี้มาจาก วี ดี ดี boost ตรงนี้มาจาก วี ดี ดี main นะครับผ่านผ่าน L ตัวใหญ่เนาะผ่าน inductor coil แล้ววิ่งเข้ามาในวงจรเหล่านี้ ทีนี้นะฮะมันในรุ่นใหม่ๆนะมันจะมีการ detect หรือการ reset คำสั่งต่างๆนะครับผ่าน ไอ ซี Power ซึ่งอันนี้จำไว้เลยนะฮะหลายคนอาจจะเข้าใจบางคนจะจำไว้แล้ว หรือบางคนอาจจะไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้ เพิ่งจะมาเข้าใจในในคลิปนี้ก็ก็ก็มีนะฮะอ่ะ ไอ ซี Power ของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เอส ใช้ ไอ ซี Power เบอร์เดียวกันนะครับแต่พอเป็น เอ็กซ์ เอส Max ไอ ซี Power คนละเบอร์ สังเกตตรงนี้นะครับ ขา reset นะฮะจาก ไอ ซี Power เป็นขา จี สิบ อันนี้ใน เอ็กซ์ เอส นะครับนะใน เอ็กซ์ เอส ทีนี้ถ้าเราไป X เอ็กซ์ เอส Max นะครับ เอ็กซ์ เอส Max นะฮะ ไอ ซี Power คนละเบอร์กันนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้มันผ่านการเอ่อ ระยะเวลาของการฟังแล้วเดี๋ยวมันจะลืมกันนะครับ ผมให้ดูเลยฮะ เมื่อกี้ออกจากขา จี สิบ แต่พอมาเป็น iPhone เอ็กซ์ เอส Max แล้วนะครับ ออกมาจากขา เอฟ แปด แน่นอน ไอ ซี Power คนละเบอร์ขาก็จะไม่ตรงกันนะ ขาเท่ากันก็จริงแต่ ไอ ซี Power คนละเบอร์ เพราะฉะนั้นถ้าเราซ่อม iPhone เอ็กซ์ เอส กับ เอ็กซ์ เอส Max อะไรที่มีผลกับ ไอ ซี Power นะครับ เอ็กซ์ เอส กับ เอ็กซ์ เอส Max จะใช้ ไอ ซี เบอร์เดียวกันไม่ได้ในส่วนของ ไอ ซี Power ส่วน เอ็กซ์ เอส กับ เอ็กซ์ อาร์ นี่ใช้ ไอ ซี Power เบอร์เดียวกันได้นะครับอ่ะนี่คือรายละเอียด แล้วก็แน่นอนนะฮะจุดต่างๆ นี้เราทำไว้ให้อย่างละเอียดเรียบร้อยเอ่อมีทั้งตำแหน่งของวงจรไดอะแกรมมีให้ครบครันเลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นสูงๆขึ้นมาล่ะนะอ่ะพอเป็นรุ่นสูงๆขึ้นมานะครับ โครงสร้างบางอย่างก็แตกต่างออกไปอีกนะโครงสร้างบางอย่างก็แตกต่างออกไปอีกเอ่อเยอะพอสมควรนะครับ วงจร detect ต่างๆนะอย่างใน ไอ ซี Yangtze เนี่ยก็จะมีวงมีการ detect หรือมีแรงดันไฟด้านในอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะแล้วก็แต่ยังมีโครงสร้างเดิมๆ คือยังมี Gecko เพื่อผลิตไฟนะครับผลิตไฟไปเลี้ยง ไอ ซี Hydra นะเพื่อกระบวนการของการสลับด้านชาร์จตรงนี้ครับเวลาเราสลับด้านชาร์จตรงนี้นะฮะเอ่อเวลาเราเสียบสายชาร์จนะฮะถ้าเราเรา detect ครั้งแรกเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาสมมุติว่าเข้ามาด้านหนึ่งนะพอเราสลับด้านมันก็จะวิ่งเข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะอีกด้านหนึ่งเนี่ยวงจรที่มันตรวจสอบการสลับด้านก็คือต้องใช้ไฟเส้นนี้ครับซึ่งเป็นไฟกระแสสูงนะครับผ่าน ไอ ซี ที่ชื่อ Gecko นะส่วนกระบวนการแบ่งแรงดันไฟก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ ยังต้องมีการผ่าน R divider นะฮะมีการลดระดับแรงดันไฟจาก ห้า โวลต์ลงมาเหลือ ศูนย์จุดสี่ โวลต์โดยประมาณนะครับ จุด test ไฟจุดวัดไฟอะไร ตรงนี้มีให้ครบครัน แล้วก็เมื่อมีการแบ่งแรงดันไฟได้ ไอ ซี ยู เอส บี Power Delivery ก็จะต้องส่งคำสั่งไป ซึ่งเราก็สามารถ test ตรงนี้ได้อีก ถ้าเรามีเครื่องมือในการ test เช่น ยู เอส เอส เอ็ม บี ซี อาจจะเป็นมิเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเครื่องมือที่ทำให้เรารู้ว่ามันสามารถ test ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะโครงสร้างเหล่านี้ตำแหน่งไหนที่เป็น outside board บอร์ดสองชั้นก็ต้องอย่าลืมนะครับ เพราะว่ามันจะมีจุด test point ให้เรา test ตำแหน่งเหล่านี้ได้นะครับ เท่านั้นยังยังไม่พอนะฮะเรายังต้องมีนะฮะในส่วนของการทำสื่อของผมต้องมีไดแกรมนะแต่ละรุ่นไดแกรมก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับ ขาไหนออกจากไฟไหน ออกจากขาไหนวิ่งเข้าไปใน ไอ ซี ตัวไหนคำสั่งออกมาจากตรงไหนนะผ่าน R divider ตรงส่วนไหน แล้ววิ่งเข้าไปใน ไอ ซี ตัวไหน ส่งคำสั่งไปยังเส้นทางสุดท้ายยังไง กว่าจะเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ พวกนี้เราทำไว้ให้ทั้งหมดนะครับเนี่ย ไอ ซี เอ่อ Gecko นะฮะ ไอ ซี Gecko เนี่ยตัวนี้แหละครับ เป็นตัวที่ทำหน้าที่เป็น ไอ ซี Step Down หรือ Buck Converter Synchronous นะครับ ซึ่งก็จะทำหน้าที่จ่ายไฟไปเลี้ยง ไอ ซี Hydra เพื่อควบคุมการ detect การสลับด้านของการชาร์จหรือการ sync iTunes เมื่อสลับสาย Lightning อ่ะอันนี้เราก็มีให้นะครับ และที่พลาดไม่ได้เลยทุกๆเส้นทางไฟ ทุกๆเงื่อนไขของ One Click เนี่ยผมมีวงจรนะวงจรนี้ก็จะมีแถบสีตรงกันนะครับ แถบสีตรงกันตั้งแต่อ่า dogleg นะตั้งแต่การอนุกรมนะครับ ผ่านจุดต่างๆ จุด test point ไฟเข้านะขา detect ขา internal แรงดันไฟภายในนะครับ หรือขา interposer ต่างๆ ตรงนี้อย่างอย่างตรงนี้นะฮะสังเกตนะขา interposer ตรงนี้คือขาที่ สองห้าสี่ นะครับ สองห้าสี่ ซึ่งก็จะตรงกันกับขา สองห้าสี่ ตรงนี้ อันนี้ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอข้ามไป iPhone สิบสอง เลยแล้วกันเนาะ ไอโฟน สิบสอง นะครับ พวกจุดวัดไฟต่างๆ เหล่านี้เราก็ทำไว้ให้ทั้งหมดนะทั้งเส้นทางไฟคลิกเดียวนะครับ คลิกเดียวไม่ต้องคลิกหลายครั้ง เพราะคลิกหลายครั้งเราจะลืมว่าครั้งที่แล้วเราคลิกอะไรไป เราต้องย้อนกลับไปกลับมา อันนี้เราคลิกเดียวเราดูได้หมดเลย เราเริ่มตั้งแต่อะไรครับ ตั้งแต่จุดต้นทางที่เป็น connector เลยนะตั้งแต่ connector เลยนะฮะอ่าแล้วก็วิ่งเข้าไปใน ไอ ซี ตัวไหนนะไปจบที่ ไอ ซี ตัวไหนอะไรยังไงนะต่างๆ พวกนี้นะครับ มีมีวงจรแบ่งแรงดันไฟยังไงนะอันนี้เราทำไว้ให้ทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วนะวงจรแบ่งแรงดันไฟเอ่อดูนะครับ หรือเส้นทางที่มีการควบคุมอะไรต่างๆนะรวมทั้งอะไรครับ รวมทั้งไดแกรมอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับรุ่นใหม่ๆนะอ๋อลืมบอกไปนะครับ ลืมบอกไปถ้าเป็น iPhone สิบสอง นะ ไอ ซี ที่ใช้ควบคุมการชาร์จไฟตรงนี้นะฮะถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะไม่มี ไอ ซี ที่ชื่อ Hydra แล้วนะก่อนหน้านี้นะรุ่นก่อนๆจะเป็น ไอ ซี TriStar ที่เรารู้จักกันหรือรู้จักกันในนามของ ยู สอง ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Hydra จาก Hydra ก็จะเปลี่ยนเป็น ไอ ซี ที่ Kraken วงจรแบ่งแรงดันไฟไม่มีแล้วนะครับ สังเกตไม่มีวงจร R divider ตรงนี้แล้วนะฮะตั้งแต่ iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะครับอ่าอาจจะลดขั้นตอนบางขั้นบางขั้นตอนแต่ก็ยังเพิ่มขั้นตอนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะฮะ ไอ ซี Gecko จะเป็น Gecko สอง แล้วอ่าเป็น ไอ ซี ตัวใหม่นะครับที่ทำหน้าที่ควบคุมการสลับด้านชาร์จเหมือนเดิมจ่ายไฟไปเลี้ยงวงจร Detect ก็ยังคงมีไฟที่จ่ายออกมา ก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาจาก วี ดี ดี main กับ วี ดี ดี boost ก็เพิ่มไฟเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในโครงสร้างต่างๆนี้นะฮะมันมีอะไรที่เพิ่ม เติมขึ้นมาอีกเยอะนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ต้องกังวลนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมมีให้แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเรามี นะวงจรประกอบนะครับ อย่าง iPhone สิบสอง ก็มีทั้งไดแกรม นะ iPhone สิบสอง เนี่ยก็มีทั้งไดแกรมให้นะฮะตามแถบสีในจุดวัดไฟเลย และก็มีวงจรประกอบให้ นะครับอันนี้เป็นวงจร iPhone สิบสอง นะฮะ วงจรอาจจะมีอยู่ร้อยกว่าหน้า แต่เราก็คัดออกมา ให้ตรงกับเฉพาะจุดนะฮะเช่น วงจรชาร์จมี สิบเอ็ด หน้า เราก็จะคัดออกมา สิบเอ็ด หน้าจากร้อยกว่าหน้านะฮะไอ้จุดไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ลง เพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะครับ อย่างเนี้ยขา interposer ที่ขา สี่ร้อยหกสิบสอง สี่ร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็จะตรงกับ interposer ที่เป็น สี่ร้อยหกสิบสอง กับ สี่ร้อยหกสิบสาม อันนี้ในวงจรจะมีประกอบไว้ให้หมดเลย นะทั้งทั้งจุดวัดไฟที่เป็นแถบสีต่างๆนะครับ แถบไหนตรงกับแถบไหน จุด test point ตรงกับแถบไหน อันนี้เรามีให้ทุกๆเส้นทางไฟนะครับ ทุกๆเส้นทางไฟ ทั้งวงจรไดแกรมแล้วก็ภาพบอก นี่คือรายละเอียดของ จุดวัดไฟต่างๆ ในเส้นทางชาร์จใน One Click แน่นอนนะครับ ใครที่ต้องซ่อมมือถือ แค่เจอปัญหาจุดหนึ่งบางทีเราต้องนั่งนึกแล้วว่าเราจะเข้าไปดูตรงไหน step ของไฟอยู่ตรงไหน อะไรต่างๆ มากมาย ซึ่งบางทีต้องบอกเลยนะว่าไม่ได้รู้ทุกคน นะครับยกเว้นคนที่ติดตามคนที่ใส่ใจหรือดูวงจรตลอดต่อเนื่องหรือตามคลิปวิดีโออะไรต่างๆ แต่เวลาเจองานซ่อมจริงๆ สิ่งที่เราทำต่อไม่ค่อยจะได้ก็คือหนึ่งไม่รู้ว่า step ของไฟไปทางไหน จะยก ไอ ซี ตัวไหน ไอ ซี ตัวไหนมีความเกี่ยวข้องยังไง อะไรต่างๆ พวกนี้นะใน One Click ทำไว้ให้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ร่นระยะเวลาของการเรียนรู้ นะแค่คุณสามารถแก้ปัญหาได้จุดเดียว ที่เหลือนั่นคือ คือผลประโยชน์ที่มีกำไรต่อเนื่อง ที่สามารถเข้าไปดูได้ทั้งปีนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ